สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญชนิดราคาห้าสิบสตางค์นะครับ เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์พ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็ถือว่าเป็นเลขพศที่ดีนะครับ เป็นเลขพศที่สวยงาม การเก็บสะสมเหรียญก็จะต้องอ้างอิงผูกพันกับตัวเลขอย่างนี้แหละครับทำให้มีกำลังใจหรือว่า ในการเสาะแสวงหามาเก็บสะสมนะครับ แล้วโอกาสที่พศสวยๆอย่างนี้จะมีมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับผม ครั้งต่อไปพศสวยอย่างนี้ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ปัจจุบันนี้ศาสตร์เรื่องตัวเลขก็มีความสำคัญนะครับ หลายๆท่านก็ให้ความสนใจเรื่องศาสตร์แห่งตัวเลขกันอยู่แล้วนะครับปัจจุบันนี้ บาง สินแสก็เอาเรื่องของตัวเลขเอาเรื่องของเหรียญเข้าไปผูกกันนะครับ ว่าเหรียญบางเหรียญบางปีนั้นสามารถพกติดตัวเพื่อ ป้องกันสิ่ง ไม่ดีต่างๆก็ยังได้นะครับผมเคยเห็นอยู่นะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ